เกมเขียนไม่ดีอย่าโทษปี่โทษกลองไม่ยากผมคิดว่าผมเขียนถูกหมดทุกคำเลย ง่ายไป โอ้อันนี้ยากแหละอันนี้ไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่
บ้าใบ้ลงเรือใบดูน้ำใสและปลาปูสิ่งใดอยู่ในตู้มิใช่อยู่ใต้ตั่งเตียง
อะไรต่อนะจำไม่ได้แล้วอะ สวัสดีครับโอมภวัตครับ
โอวันนี้รู้สึกยังไงบ้างที่ได้เป็นหนุ่มวัยใส
ก็รู้สึกดีใจครับแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเพราะว่าน่าจะเป็นครั้งแรกเลยปะไม่แน่ใจอะน่าจะครับขอบคุณมากๆครับผม
อ่ะทีนี้เรามาถ่ายธีมสีสีกันเนาะวันนี้แฟชั่น
ครับ
อยากถามโอมว่าสามสีที่บ่งบอกความเป็นตัวโอมมีสีอะไรบ้าง
สีเทาสีส้มสีขาวครับสีเทานี่คือความเป็นโอมอ่ะเป็นคนเทาๆเป็นคนแบบเหมือนจะเล่นเหมือนจะเล่นแต่ก็ไม่เล่นอะไรเงี้ยเป็นคนแบบขุ่นๆหน่อยแล้วก็สีส้มมันจะมีบาง
อืม อืม อืม
mood ที่เป็นแบบ energy full อะครับสดชื่น happy พุ่งๆบวกๆต่อโลกนี่ส่วนสีขาวจะเป็น feeling อีกอันนึงที่เป็น safe zone ของโอมที่เวลาโอมแค่เข้า safe mode ตัวเองแล้วก็อยู่เนิบๆครับ
อืม อ่ะแล้วทีนี้โอมอยากบอกอะไรกับแฟนๆไหมที่โหวตให้เรา
ครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่โหวตให้นะครับขอบคุณทุกคนที่รักแล้วก็ support แล้วก็เดินมาด้วยกันจนถึงทุกวันนี้นะครับผมขอบคุณมากครับไม่มีทุกคนไม่มีโอมครับ
เดี๋ยวพี่ๆทีมงานจะมีช่วงมินิเกมมาให้เป็นหนึ่งคำถามสามคำตอบ
โอเคครับ
พอไหมเอ่ย
ได้ครับ
โอเคคำถามแรกคำพูดที่อยากได้ยินตอนเล่นเกมชนะค่ะ
สะใจเว้ย เย่
เออพี่ชอบแบบว่าเฮ้ยเย่เรามีอย่างอื่นไหมนอกจากแบบเฮ้ยเย่แบบ
ชนะแล้ว
เออ เราเคยเล่นเกมชนะใครบ้างไหม
ก็ปกติครับเป็นเรื่องปกติ
เออที่เราจะชนะใช่ไหมคำถามต่อไปสามคำที่จะพูดกับตัวเองเมื่อส่องกระจกค่ะ
ครับ หล่อ หน้าเล็กหุ่นดี
เออ
จริงเป็นการให้กำลังใจตัวเองแบบมองแล้วเฮ้ยแบบวันนี้หน้าเล็กว่ะจะได้รู้สึกแบบเวลาจะเดินออกจากบ้านมั่นใจ อะไรอย่างเงี้ยครับ
ถ้าได้ยินเสียงนาฬิกาปลุกแล้วแต่ยังไม่อยากตื่นจะทำยังไงคะ
เลื่อนครับปิด เลื่อน นอนต่อ
เออพี่ชอบว่าปิดแล้วก็เลื่อนแล้วปิดเลยใช่ไหม
ปิดครับปิดอันเดิมแล้วไปตั้งอันใหม่แต่ผมจะตั้ง8 8 5 8 โมง 10 8 โมง 15เงี้ยก็ปิดหมดเลย4อันแล้วก็ไปเปิดเป็น9โมง9โมง5 9โมง 10พอถึง9โมงถ้าไม่มีงานไม่อยากตื่นอีกเลื่อนต่อ
ปิดเลย
ครับ
จบเลย
ใช่
อ่ะโอเคข้อต่อไป ถ้าเพื่อนที่นัดไว้โทรมายกเลิกนัดจะทำยังไงคะ
โมโห หงุดหงิด เงียบ
เออเราเลือกจะเงียบใส่เขาเลยใช่ไหม
เงียบเลยผมจะแบบว่าโอเคยกเว้นว่าแบบว่ามีเหตุผลจริงๆอะไรเงี้ยคือผมไม่ค่อยนัดเจอเพื่อนเท่าไหร่แล้วอะรับปากคนยากด้วยคือแทบจะไม่นัดรับใครเลย
สามคำที่จะพูดตอนอากาศร้อนค่ะ
ร้อนเหนียว เหม็น
พี่ชอบคำว่าร้อน
ร้อนร้อนก็ร้อนก็ร้อนให้บอกว่าเย็นเนี่ย
เอออันนี้เออก็ร้อนเนาะ
มันก็ร้อน ครับ
เออ
อ่ะวันนี้ทีมงานจะมีเกมมาให้โอมเล่น
ครับ
ซึ่งจะเป็นเกมอะไรโอมต้อง ไปดูเลยค่ะ
ได้ครับ เกมเขียนไม่ดีอย่าโทษปี่โทษกลองกติกาการเล่นเกมครับทีมงานจะมีคำศัพท์ภาษาไทยมาให้5คำโอมจะต้องเขียนตามคำบอกให้ถูกต้องอย่างน้อย3คำถึงจะไม่โดนลงโทษ ไม่ยาก
ไม่ยากพร้อมไหม
พร้อมครับผมคิดว่าผมเขียนถูกหมดทุกคำเลย
เออเขียนถูกหมดทุกคำคำแรกคือ ลิงก์ เอ๊ะถูกไหมนะ
เฮ้ยมั่นใจเปล่า
มีลังเลระหว่างคอควายกะลันกับกอไก่กะลันแต่ผมมั่นใจว่ากอไก่
คำตอบที่
มั่นใจครับไม่ยาก นี่
เอ๊ะ
แต่เวลาพิมพ์เวลาคำเนี้ยเวลาเขียนเวลาพิมพ์คุยกับเพื่อนจะใช้คอควายกะลันมันดูแบบลิงก์
อ๋อลิงก์
แต่ถ้าที่เคยเห็นน่าจะกอไก่
อ่ะ
ครับ
คำต่อไปคำที่สอง
โอ้นึกว่าจะมา feel แบบคำแบบคำหมักคำเม่นครับ
อ่าเดี๋ยวเรา
อ๋อนึกว่า
เดี๋ยวรอดู
รอดูดีกว่า
อ่ะ
ง่ายไป
พร้อมคำที่สองคำว่ากระเพรา
ครับ
อ่ะโชว์ให้ดูหน่อยค่ะ
เฮ้ยเรามั่นใจเปล่า
มั่นใจครับ 100% ครับ
กะเพราที่โอเขียนเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ
แต่เมื่อกี้พี่เขาออกเสียงว่ากระเพราให้ผมฟังเลยโคตรเหลี่ยม
โอเค คำที่สาม
ครับ
อีเมล
โอ้อันนี้ยากแหละอันนี้ไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่ ลังเลว่ะเอาลอลิงการันดีไหมลองดู
อืม
ไม่เอา
ไม่มั่นใจ
แค่นี้ครับมีอีเมลแค่นี้เลยอันนี้ยากอยู่ผมมันกำลังลังเลระหว่างลอลิงการันด้วยอีกตัวหนึ่งเอาแค่นี้ครับ โอ้อันนี้ยากแหละอันนี้ไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่ เอาลอลิงการันดีไหม
คำตอบถูกต้องถูก
นี่ถูก
เฮ้ยเก่งนะเนี่ย
อ่ะคำที่สี่
ครับ
หลงไหล
ไหล ไม่ม้วน มันแปลกๆเหรอเออมันแปลกๆเดี๋ยวนะมันมีท่องอยู่อะสระไอไม้ม้วน20คำบ้าใบลงเรือใบดูน้ำใสและปลาปูสิ่งใดอยู่ในตู้มีแค่อยู่ใต้ต่างเตียง
อะไรต่อนะจำไม่ได้แล้วอะเอ้ยลงไหลไข้ถ้าไหลก็ต้องไม่ม้วนแหละถ้าไหลไม่เป็นไรมันน่าจะไหลไปเลยอะ
อ่ะ
มั่นใจอยู่ครับ
และคำตอบที่ถูกต้องคือ หลงไหลโอ้ยถูก
โอเค
ไม่เก่ง
ถูกต้องเก่งมากคำสุดท้าย คอมเมนต์
คอมก่อน เม้น ไม่ใช่ทอทหารอะชอบหลอก
และคำตอบที่ถูกต้องก็คือ คอมเมนต์
แต่เวลาคำนี้เวลาเขียนก็จะทอทหารกันลันนะ
อุ้ยเก่งมากเลยอ่ะ
เม้น ผมบอกแล้วว่าผมทำได้
โอมได้ทั้งหมด 5 คะแนน
อ่ะปรบมือ
ก็คือถูกหมดทุกข้อเก่งมา เท่ากับว่าโอมไม่โดนบทลงโทษนะคะ อ่ะ สุดท้ายให้โอมฝากผลงานให้แฟนๆหน่อย
ครับผมก็ฝาก Kazz Magazine ด้วยครับผมเล่มที่ 185 ครับผมเล่มนี้เจอกับโอมได้นะครับ แล้วก็ปีนี้ครับผมมี My Precious นะครับ มี Vice Versa แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องครับ หนังรักเรื่องที่แล้วนะครับ ฝากด้วยครับ แล้วก็ใครคิดถึงซีรีส์กลับไปย้อนดู Bad Buddy ได้นะครับขอบคุณครับ
อ่ะ ทีนี้ โอมชนะ โอมไม่โดนบทลงโทษทีมงานเลยมีของมาให้โอม
ของขวัญ
ครับ
เป็นของขวัญ
ให้
จริงเหรอ โอเคครับ
จริง ของขวัญที่จะได้คือ
โอเคครับ
โอเคอ่ะถูกต้อง
เอ อ
ขอบคุณนะครับ
อ่ะพี่มีหนึ่งคำถาม
ครับ
อยากบอกอะไรหรืออยากพูดขอบคุณอะไรกับตัวเองในวัยเด็กบ้าง
ขอบคุณที่แสบแบบนี้ ขอบคุณที่เฟี้ยวแบบนี้มาแต่เด็ก เพราะว่าความที่โอมคนนี้เป็นแบบเนี้ย มันส่งผลให้ผมมีแรงผลักดันตัวเองในจนถึงวันนี้ ขอบคุณครับ น่ารักอะ